สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกับหัวข้อพระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองในราศีกุม ห้า พฤษภาคมนี้ส่งผลกับชาวราศีมิถุนอย่างไรนะครับผม อ่าก็ถือว่าราหูย้ายครั้งนี้คือเขาเรียกว่ากลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นสิ่งที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับจากราหูเนี่ยจะเป็นความมั่นคงเสถียรภาพยั่งยืนราวกับตอกเสาเข็ม เขาเรียกว่ามันจะอยู่ยั้งยืนยงในสิ่งที่คุณได้นะครับแต่ละราศีจะได้ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าอีตัวราศีกุมที่ราหูย้ายเข้าไปเนี่ยมันเป็นภพเรือนอะไรของลัคนาคุณ คุณก็จะได้สิ่งนั้นแบบมั่นคงถาวรยืนนานชั่วกาลปาวสาน เออแม้ราหูจะมาปีครึ่งแต่สิ่งที่เราได้ไปแล้วมันก็คือได้ไปแล้วไม่ใช่ว่าราหูออกสิ่งนั้นหายไปเป็นเป็นเขาคิดตามหลักสสารและมวลมวลวัตถุ <laughs> นึกออกไหมสมมติคุณได้ ได้บ้านมาแล้วอ่ะได้อะไรสักอย่างมาแล้วอ่ะเออแล้วดาวออกไปสิ่งนั้นมันจะหายไปเป็นโดเรมอน มันก็ไม่หายไงนึกออกป่ะเอออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมราศีมิถุนจะได้ รับความมั่นคงเสถียรภาพยั่งยืนยาวนานชั่วกับชั่วกันสี่เรื่องเต็มๆจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สเลขเจ็ดตัวเก้าฐานมหาสัตตเลขนะครับผมระบบยี่สิบเอ็ดเรื่องราวยี่สิบเอ็ดเรือนภพนะครับผมเลขเจ็ดตัวดียังไง อันดับหนึ่งที่ดีแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้คือคุณสามารถรู้ดวงชะตาของตัวเองและผู้อื่นได้โดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิดนะ แล้วก็ไม่ต้องรู้บางทีไม่ต้องรู้วันที่เกิดพศเกิดด้วย เออบางเออวันที่เกิดพศเกิดบางคนจำไม่ได้ เกิดวันที่เท่าไหร่ว่ายี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าว่าจำไม่ได้พศไม่แน่ใจว่าศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สองอ้าวนี่ เอาเป็นว่าไม่ต้องรู้อะไรเยอะรู้แค่เกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาปีเถาะจบดูดวงได้แล้วยี่สิบเอ็ดเรื่องง่ายไหม เนี่ยแหละมันเป็นทางลัดเริ่มต้นง่ายๆอ่ามันมันจะเหมือนเราขับรถเกียร์ออโต้ ส่วนวิชาโหราศาสตร์ลัคนาราศีเนี่ยมันเหมือนเราขับรถเกียร์กระปุกมันจะยากขั้นตอนแรกเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์หนึ่งแม่งดับทุกที เออ อันนี้มันเหมือนเข้าเกียร์ออโต้อ่ะเออขับได้เลยอ่ามันจะง่ายขั้นตอนแรกแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มัน advance ขั้นสูงรู้ละเอียดลึกซึ้งขึ้นน่ะมันก็เหมือนคุณขับรถออกไปแล้วคุณอยากจะรู้วิธีการขึ้นทางด่วนยูเทิร์นเปลี่ยนเลน ขึ้นเขาลงห้วยอะไรอันนั้นมันเป็นการขับรถขั้นสูงนะอีกเรื่องนึงนึกออกป่ะแต่ก่อนอื่นมึงต้องออกตัวขับไปให้ได้ก่อน เอออย่างเงี้ยอ่ะคอร์สนี้มันก็ดีตรงนี้มันเริ่มต้นง่ายนะครับผมแต่พอเริ่มต้นไปแล้วมันต่อยอดได้เยอะมากนะเลขเจ็ดตัวเนี่ยต่อยอดเป็นการจับยามถามได้ จับยามถามแปลว่าอะไร มีของหายมีคนมาถามคุณถามเราเวลาเที่ยงยี่สิบตอบได้ทันทีว่ามือถือมึงอยู่ที่ซอกโซฟายังไม่ได้ดูดวงมาเลยนะ ก็คือถึงดูดวงมันก็ไม่รู้ด้วยนะ มันไม่มีดวงชะตาไหนหรอกบอกว่า ราศีใดในช่วงนี้มือถือจะอยู่ซอกโซฟานึกออกปะคือในดวงชะตามันไม่มีไงแต่จับยามมันตอบได้มันเหมือนเราหยิบไพ่ยิปซีอ่ะอ่ามันแบบนั้นเลยไงอันนี้คือข้อดีของวิชานี้นะครับผมแล้วก็สมพงคู่ได้แบบง่ายๆด้วยเอาดวงเรากับดวงคนที่เราจะข้องเกี่ยวด้วยไม่ว่าจะคู่ครองหรือหุ้นส่วนก็ตามมาผสมกัน แล้วดูซิว่าพอผสมกันแล้วมันเสริมเราเรื่องอะไร อ่าหรือขัดขวางเราเรื่องอะไรดูได้หมด แล้วก็ดูฤกษ์ส่วนตัวได้ เอาดวงเราในการดูฤกษ์นะเฉพาะของตัวเองนะอ่าไอ้วันธงชัยวันอาทิตย์ดีอันนั้นก็ต้องดูด้วยแต่อันนั้นมันฤกษ์รวมแต่เฉพาะของตัวเราเองอ่ะดวงดีตอนไหน เอ้ยไม่ใช่เฉพาะของตัวเราเองอ่ะฤกษ์ดีวันไหน อ่าวันนี้คนอื่นเขาอาจจะ ฤกษ์ไม่ดีแต่ของมึงดีไงจบไหม ดังนั้นมึงควรจะไปอะไร ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ สัมภาษณ์งานวันนี้ เฉพาะของเราคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว อย่างนี้เป็นต้นอ่าถ้าใครสนใจเรียนรู้วิชานี้ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับอ่าสิ่งที่ราศีมิถุนจะได้หลังจากราหูย้ายเข้าภพสุภะเป็นเกษตราธิบดีครั้งใหญ่ในรอบสิบแปดปีสี่เรื่องคือข้อที่หนึ่ง มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าพัฒนาชีวิตไปอีกระดับหนึ่งไม่ว่าจะเรื่องอย่างไรเช่นจบปริญญาตรีมาอยู่ๆก็ต้องไปต่อปริญญาโทให้มันขึ้นไปอีกอันดับหนึ่งนึกออกไหมต่อโทมันก็จะทำให้คุณมีเครดิตดีกว่าเดิมมีแต้มต่อมีข้อได้เปรียบมากกว่าคุณจบปริญญาตรีนึกออกไหม อ่าไปสมัครงานเป็นอาจารย์มหาลัยอะไรมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอายุก็ไม่ต้องเกี่ยงเหมือนจบปริญญาตรีอายุแม่งสี่สิบกว่ากูจบโทกูก็สมัครได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีแต้มต่อมากขึ้นแล้วมันคุณก็จะเจอสังคมระดับไฮไฮมากขึ้น อ่าเรียนรู้โลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับการต่อโทบางคนก็ไปต่อโทต่างประเทศหรือประเทศไทยก็ได้แล้วแต่ หรือไม่ต้องต่อโทก็คือการงานคุณก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่าจากร้อยตรีเป็นพันโทนี่สมมติไม่ใช่ หมายถึงว่าเออมันก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับของชีวิตธุรกิจจากระดับท้องถิ่นก็ต้องเปลี่ยนเป็น global อ่า ไม่เคยมีออนไลน์กูก็ต้องมีออนไลน์เข้ามาไม่เคยมีเว็บไซต์กูก็ต้องมีเว็บไซต์เข้ามาอ่าไม่เคยมีสาขากูเริ่มต้องขยายแฟรนไชส์อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นทรงๆนี้คือการขยับขยายชีวิตและขยายแบบราหูด้วยคือขยายแบบรวดเร็วเหมือนเซลล์มะเร็ง <laughs> แม่งแพร่ปับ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 นึกออกปะอ่าธุรกิจคุณก็จะกระจายตัวได้อย่างนั้นและการกระจายตัวขนาดนั้นนะคิดว่าผลกำไรมันขนาดไหน อ่ามันเหมือนคุณเปิดร้านสิบชั่วโมงเท่ากันแต่ระหว่างเปิดสาขาเดียวกับเปิดร้อยสาขา ใช้เวลาเท่ากันนะสิบชั่วโมงผลกำไรก็ต้องต่างกันนึกออกไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือว่าคุณเป็นพนักงานเป็นข้าราชการคุณก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโบนัสก็เพิ่มขึ้นเกียรติยศการนับหน้าถือตาอะไรก็เพิ่มขึ้น มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือคุณจะมีเกณฑ์ได้เที่ยวต่างประเทศแบบเมามันตลอดสิบแปดเดือนแต่ไม่ไม่ได้ไปทุกเดือนไม่ทำหาอะไรไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวก็มีไปดูงานญี่ปุ่นเดี๋ยวก็มีไปยุโรปเดี๋ยวก็มีไปอเมริกาเดี๋ยวก็มีไปแคนาดาแล้วไปแต่ละทีเหมือนมีคน support อุปถัมภ์ใช้เงินชาวบ้านนะพูดง่ายๆมึงไม่ได้จ่ายจบ เออหรือจ่ายก็น้อยมากจ่ายแค่ค่าช้อปปิ้งหาเหวอะไรที่ เป็นความอยากได้ของมึงเองนึกออกปะไม่ใช่ค่าที่พักไม่ใช่ค่าเครื่องบินนึกออกปะอ่าอันนี้มึงอาจจะต้องจ่ายเองแล้วก็ค่ากินเป็นบางมื้ออะไรเงี้ยอ่าแต่มื้อเช้าก็ breakfast โรงแรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ไปบ่อยมากหรือมีคนเลี้ยงมีคนพาไปเที่ยวมีคนปนเปื้อ เอออะไรอย่างเงี้ยพูดพูดง่ายๆได้เที่ยวเยอะมาก เยอะชิบหายไม่ใช่เยอะธรรมดานะครับผม อ่าและเที่ยวแต่ละทีก็นำความเจริญก้าวหน้าของข้อที่หนึ่งมาให้ด้วยนะเห็นไหมสองกับหนึ่งมันก็ยังเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับผมแต่โซนของราหูมันจะเป็นโซนแบบญี่ปุ่นเกาหลีใต้อ่า เออฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันสิงคโปร์จีนเงี้ยจีนทุกมณฑลอะไรเงี้ยมณฑลไหนก็ไปเนี่ยมันก็จะเป็นโซนราหูอ่า ไปดูดิสนีย์แลนด์ไปดูพิพิธภัณฑ์โดเรมอน ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feel feel นี้อ่านะอันนี้คือสิ่งที่จะได้ข้อที่สองนะ ข้อที่สามอ่าจะมีการถูกผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายอาม่าอากงอาซิมอาเจกอาแปะอาอีอากูอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ support แบบจัดหนักจัดเต็มราวกับเขาโดนของ เออประมาณนี้เลยอยู่ๆก็อยากช่วยเหลือมึงเหลือเกินเมจนคนภายนอกมองมาหาว่าคุณทำของใส่เขานึก ทำไมมันลุ่มหลงเอ็นดูลูกหลานคนนี้จังวะอะไรอย่างเงี้ยเออเจ้านายก็ช่วยมึงชิบหายเลยจนแบบจนเพื่อนร่วมงานหมั่นไส้ เออแต่เพื่อนร่วมงานหมั่นไส้แล้วจะส่งผลเสียกับคุณไหมคุณก็ต้องไปดูดาวอื่นที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานแต่ไอตัวสุภะคือเจ้านายหรือหัวหน้าหรือผู้ใหญ่เนี่ยคือดีกับมึงมากมากแบบถึงถึงที่สุด นึกออกเออขนาดนี้เลยอันนี้คือข้อที่สามข้อที่สี่อ่าสำหรับบางดวงชะตามีเกณฑ์ไปบวช ปฏิบัติธรรม เข้าสู่ศาสนาหรือศาสตร์ทางจิตวิญญาณแบบเต็มคาราเบล เออบางคนสิบแปดเดือนนี้นี่ไปบวชอยู่เมืองจีนวัดมหายานเนี่ยสายราหูมันจะไม่ค่อยไปทางเถรวาทเท่าไหร่ อ่ามันจะไปทางทางสายจีนอ่าเข้าวัดจีนอะไรอย่างเงี้ยศาสนาเต๋าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี่ย feel feel นี้บางคนไปทางนั้นนะ หรือปฏิบัติธรรมเยอะมากเข้าวัดเยอะมากทำบุญเข้า ทำบุญไหว้พระเก้าวัดแปดวัดสิบสองวัดอะไรเยอะไปหมดนึกออกไหมแล้วก็จะเรียนรู้เรื่องของศาสนาการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณอาจจะสายมูบ้างมูผสมมูผสมธรรมะอะไรเงี้ยหรือลุ่มหลงเรื่องพระเครื่องพุทธคุณบุญญาฤทธิ์อะไรเยอะมากหลังจากเนี้ยคือจะเข้าสู่วงการนี้เยอะมากอยู่ๆก็ไปศึกษาศาสตร์ต่างๆพวกนี้นะโหราศาสตร์ เออเลขเจ็ดตัวดูลายมือดูฮวงจุ้ยดูไพ่ยิปซีคิดตั้นบำบัดน้ำมันหอมระเหยเชื่อมพลังจักรวาล ไทเก๊กชี่กงโยคะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ศาสตร์พวกนี้แม่งมาหมดจากที่ไม่เคยรู้ไม่เคยคิดจะสนใจแม่งมาเพียบเลย อ่าอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนสี่ข้อสำคัญดังที่พูดไปแล้วนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาพบกันกับคลิปต่อไปดาวพฤหัสย้ายส่งผลอย่างไรนะครับและคลิปเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาดวงรายเดือนก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปติดตามได้แล้วก็อย่าลืมชมคลิปดวงรายปีด้วยนะดวงรายปีก็จะบอกทั้งปีหกแปดเลยนะครับผม โอเควันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปดาวพฤหัสย้ายส่งผลอย่างไร นะครับและดาวพฤหัสย้ายคือทับราศีมิถุนด้วยเออเป็นเจ้าภาพรับเต็มๆเลยเดี๋ยวมารับชมกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ